ร้อน มาค่ะ มากินข้าวกัน อันนี้คือข้าวเที่ยงเรานะคะ นี่ ไม่ต้องไปตำพริกแกงให้เหนื่อยนะคะ ไม่ต้องไปตำพริกแกงให้เหนื่อยนะคะ ใช้สูตรนี้เลย คนอะไรไม่รู้ทำกับข้าวเก่ง อืม ไม่รู้ว่า ได้อัดคลิปตอนแกงหรือเปล่านะ เพราะว่า จอร์จเดินวนไปวนมานะคะ มาดูทีก็เอาไม่ได้กด ฟัน ฟันหน้าก็ไม่ดี เมื่อคืนตื่นตีสี่ กินน้ำน้อยแล้วปวดหัว นอนก็ปวดหัว ตื่นมาตีสี่ มาทอดไข่เจียวกินนะ กินไปจานนึงแล้วนะ เช้าเช้าอ่ะ นี่กินอีกจานนะ จะไม่อ้วนได้ไง อืม ทำไมแกงฟักทองหวาน เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเนี่ย เห็นไหม ใส่ใบมะกรูดไปสองใบ ใบมะกรูดหายาก อืม ใบมะกรูดอร่อยมาก มันไม่ มันไม่แข็งนะคะ เพราะมันเป็นใบอ่อน อืม อีกมือหนึ่งจับขากล้องไว้นะคะ อร่อย เป็น เป็นคนทำกับข้าวอร่อยหรือว่าหิวก็ไม่รู้สิ ชนค่ะ อืม หั่นไก่ <laughs> หั่นไก่ชิ้นใหญ่มากเลย หั่นไม่ได้ชิ้นใหญ่หรอก แต่ว่าหั่นแฉลบ หั่นแบบหั่นทำไก่สเต๊ะ มันก็เลยดูชิ้นใหญ่ อืม อร่อย แต่ว่า แต่ว่ามันอ่อนปลาร้านะคะ ถ้าเราใส่ใบแมงลักอ่ะ มันจะต้องถึงปลาร้านะคะ ถ้าไม่ถึงปลาร้าก็ต้องถึงกะปิ อืม แต่ว่า เตรียมไหปลาร้าไว้แล้ว ที่แรก น้อง น้องเขยกับน้องสะใภ้เพื่อนอะ ที่แรกเพื่อนบอกว่าจะกลับมาวันศุกร์ใช่ไหม สรุปแล้วเขากลับมาเมื่อคืนนี้ เอาไหปลาร้ามาว่าจะมาต้มปลาร้าก็เลยไม่ได้ต้ม เดี๋ยวโชว์ไหปลาร้านะ นี่ค่ะ ไหปลาร้า อันนี้คือ อ่า อันนี้หนึ่งโลนะคะ หนึ่งโลหรือสองโลเนี่ย หนึ่งโลนะคะ มาดามทำไว้สามไห ให้เพื่อนไปแล้วไหหนึ่ง อันที่ให้เพื่อนอ่ะคือมาดามต้มแล้วนะคะ อ่า ต้มใส่สับลงสับปะรดเรียบร้อย อันนี้ก็ หอมมาก หอม หอม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำเส้นดองแดง เอา เอาอันไหนขัดขากล้องได้ เอานี่ เอาแก้วขัดขาขากล้องไว้ก่อนนะ ขัดผิดทาง เอาขัดด้านนี้ โอ้ รู้วิธีการตั้งกล้องแล้ว โอเค เรารู้วิธีการตั้งกล้องแล้วค่ะ เรียกปลาร้าลงไปนะคะ <coughs> นี่ เมื่อวานเราไป เมื่อวานเราไปทำสวนมานะ เรามีต้นมะละกออยู่สองต้น แต่ว่าสูงสักสิบเมตรได้แล้วมั้ง สูงสักหกเจ็ดเมตรอะไรเงี้ย ไม้สอยเรามันไม่ถึงนะคะ แต่เราอะปีนกำแพง ปีนกำแพงขึ้นไปสอยมาได้สามลูก เดินลงมานะคะ เอาใส่หมวกเดินลงมา มาถึงบ้านเหลือสองลูก ไม่รู้มันหายไปไหนลูกนึง เดี๋ยววันนี้จะต้องไปเดินหานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมาทำเส้นดองแดงนะคะ ตำเส้นดองแดงดีกว่า เราก็จะใส่ปลาร้าเรานะคะ อันนี้ปลาร้าปลาซาดีนนะคะ ส่วนอีกไข่หนึ่งนะมันเป็นอ่าปลาทูเค็มนะคะ ปลาทูเค็มที่มาดามทำแล้วมาดามเอ่อใส่เกลือน้อยนะคะ พอมาดามกะว่าเราคงกินปลาปลาทูเค็มไม่หมด มาดามใส่เกลือเยอะนะคะ ไม่ใช่ใส่เกลือ <coughs> อีกอีกโหลนึงเป็นโหลของปลาทูเค็มนะคะ ปลาทูเค็มเราก็ปล่อยไว้ให้มันนานๆนะคะ เพราะเราจะทำปลาร้า เราใส่เกลือเยอะแล้วเราก็ทำปลาร้านะคะ อืม ปลาหมึกที่นี่ก็มีนะ ไม่แพงค่ะถูก แต่ว่ามัน แต่ว่ามันไม่เป็นปลาหมึกสดนะคะ ซื้อมาแล้วก็มาผ่าท้องอะค่ะ ไม่ต้องผ่าก็ได้ แล้วก็ไปตากแดด ทำ ทำปลาหมึกตากแห้งนะคะ แช่น้ำเกลือนิดหนึ่งนะคะ แช่น้ำเกลือใส่ผงชูรสหรือใส่รสดีอะไรก็ได้ แค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องแช่นาน ไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะคะ เพราะมันจะเค็ม แต่นิดเดียว แล้วก็ปรุงรสไปเลย แล้วก็เอาไปตาก แล้วเราก็เอาเข้าช่องแช่แข็งไว้นะคะ ย้ายมาอยู่บ้านใหม่เนี่ย มาดามไปทำปลาหมึกตากแห้งเยอะๆอืม อร่อย อืม ผมมัน วันนี้แฟนบอก แฟนโทรมาเมื่อคืนนี้แฟนบอกว่า เอาแกะออกจากตู้เย็นให้หน่อย จะกลับบ้านวันนี้ตอนบ่าย อร่อย อืม อร่อยจริงๆไม่ได้โกหก มาดามใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ มาดามไม่ได้ตำพริก ไม่ต้องตำไม่ไหม้อ่ะ อืม มะกรูดเป็นใบอ่อน กินใบมะกรูดด้วยอร่อยอ่ะ แบตหมดอีกแล้ว ใครเคยเป็นบ้าง กลัวหมด เล็มกินทีน้อยๆ ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากินเยอะ กลัวหมดไว สมัยตอนเป็นเด็ก <laughs> ตอนโตก็เหมือนกัน เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกัน กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ลูกชิ้นเอาไว้กินทีหลัง <laughs> อืม อืม อร่อย ถ้าใส่ใบโหระพา ถ้าใส่ใบโหระพาหรือใส่ใบกะเพรา รสชาติก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใส่ใบแมงลัก รสชาติก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง แต่ถ้าใส่ปลาร้าด้วย รสชาติก็จะยิ่งอร่อยเข้าไป แบตมาดามหมดแล้ว งั้นก็จบคลิปแค่นี้ดีกว่านะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะออกไปทำไปถางหญ้าอีก เราจะออกไปถางหญ้า ทำไมถึงไม่ถ่ายคลิปตอนถางหญ้า เพราะว่าเราไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ อันนี้คือขาตั้งกล้องมาดามนะคะ มาดามใช้แป๊บนะคะ ใช้แป๊บ แล้วก็เสียบกับขาพัดลม ส่วนขาตั้งกล้องที่เราไปซื้อมาอันใหม่ พอใส่กล้อง <coughs> พอใส่กล้องแล้วมันก็จะหล่นนะคะ เพราะว่ากล้องมันหนัก กล้องกับไฟอะไรเงี้ยมันหนัก มันทำให้ ให้ ให้คว่ำหน้าตลอดเวลา มัน มันปรับไม่ได้นะคะ มาดามก็เลยไม่ได้ใช้ ก็ใช้ไม้เซลฟี่นะคะ จบกันแค่คำนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าแบตหมด บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ